เพียงแค่เกลือกับน้ำเปล่าก็เพียงพอแล้วนะครับพอขยำคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเนี่ยใช้น้ำเปล่าล้างประมาณ สองถึงสาม รอบก็ใช้ได้แล้วครับ ทีนี้มาต้มกันได้เลยครับตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปสี่ลิตรตามด้วยพริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะพริกไทยให้เราบุพอแตกด้วยนะครับจะได้ส่งกลิ่นหอมสำหรับไฟในการต้มขั้นตอนแรกนี้ใช้ไฟแรงได้เลยครับแล้วก็ใส่ขิงหั่นแว่นตามลงไปสิบแว่นแล้วก็ใส่กระเทียมจีนทุบลงไปสิบห้ากลีบใส่รากผักชีทุบลงไปอีกสี่รากทีนี้ตามด้วยต้นหอมอีกห้าต้นปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บสี่ช้อนโต๊ะและอันนี้ซีอิ๊วขาวครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็คือสิบช้อนโต๊ะให้เราใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะเพื่อแต่งสีให้สวยงามครับพอใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วไม่ต้องรอให้น้ำร้อนนำตีนไก่ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปได้เลย พอใส่ตีนไก่ลงไปทั้งหมดแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันขั้นตอนในการต้มขั้นตอนแรกใช้ไฟแรงนะครับประมาณสิบห้านาทีและเคล็ดลับในการต้มตีนไก่ให้เปื่อยไวใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ให้เราใส่ช้อนสแตนเลสลงไปด้วยอีกสามอันนะครับตัวช้อนจะช่วยกระจายความร้อนได้ดีทำให้ตีนไก่เนี่ยเปื่อยนุ่มได้ไวแจ็คก็ต้มด้วยไฟแรงผ่านมาสิบห้านาทีจะเห็นว่าเกิดฟองขึ้นมาแบบนี้ทีนี้ให้เราลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนอ่อนครับพอลดไฟลงแล้วเนี่ยให้เราช้อนฟองออกด้วยนะครับน้ำจะได้ใส ตอนนี้แจ็คก็ช้อนฟองออกหมดแล้วนะครับทีนี้ให้เราปิดฝาแง้มๆต้มด้วยไฟกลางค่อนอ่อนแบบนี้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงแจ็คก็ต้มด้วยไฟกลางค่อนอ่อนผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ตีนไก่ของแจ็คเนี่ยเปื่อยนุ่มได้ที่แล้วล่ะลักษณะของตีนไก่เนี่ยเปื่อยนุ่มสวยไม่เละนะครับยังคงเป็นตีนสวยๆอยู่เลยรวมเวลาในการต้มทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูนะครับใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงจะได้ตีนไก่ที่เปื่อยนุ่มแบบนี้แล้วทีนี้ก็มาทำน้ำจิ้มกันครับใช้รากผักชีนะครับสองรากโขลกให้ละเอียดพอเราโขลกละเอียดดีแล้วใส่กระเทียมจีนลงไปหกแล้วก็ตามด้วยพริกจินดาเขียวและแดงอีกเจ็ดเม็ดความเผ็ดเนี่ยปรับได้นะครับตามชอบได้เลยใครจะโขลกหรือนำไปปั่นก็ได้นะครับอันนี้ตามชอบส่วนแจ็คเนี่ยแจ็คจะโขลกหยาบๆครับโขลกไม่ละเอียดมากแค่นี้พอปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะและต่อด้วยน้ำตาลทรายอีกครึ่งช้อนโต๊ะใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงไปห้าช้อนโต๊ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับใช้สากบี้ๆแบบนี้นะส่วนน้ำปลาเนี่ยใส่สุดท้ายเลยครับน้ำปลาที่ใส่เนี่ยแจ็คใส่ห้าช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ผักชีซอยครับใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับสูตรน้ำจิ้มง่ายๆเอาไว้ทานกับตีนไก่ส่วนใครจะปรับสูตรเอาตามชอบก็ได้นะครับบางคนชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบเค็มไม่เหมือนกันอันนี้ตามสะดวกครับและอันนี้ก็คือตีนไก่ต้มซีอิ๊วสวยๆนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยนะสีสวยมากกลิ่นหอมทานคู่กับน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยแซ่บแน่นอนใครจะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้นะครับลองไปทำตามกันดูรับรองไม่ผิดหวังครับสูตรนี้ความเปื่อยนุ่มเนี่ยกำลังพอดีนะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่แจ็คทำทานบ่อยมากๆครับและสำหรับใครที่ชอบทาน